ข้าควรทำอย่างไร ข้าควรทำอย่างไรดี หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ถ้าพวกเขาไปรายงานต่อพระเจ้า ข้าคงโดนกำจัดทิ้งอย่างแน่นอน ตัวเจ้าเองก็ได้ติดตามข้ามาสักพักแล้ว แต่แล้วทำไมเจ้าถึงยังกลัวพวกนั้นอยู่ล่ะ นี่นายท่าน พวกเขาเป็นถึงเทพผู้ส่งสารของพระเจ้าที่ทรงพลังมาก แล้วทำไมข้าถึงจะไม่กลัวพวกเขาล่ะ เอาล่ะข้าเข้าใจแล้ว ตอนนี้เจ้าช่วยเงียบเสียงไว้หน่อย เดี๋ยวมันจะปลุกให้ซวนชูเธอตื่นขึ้นมาได้
ระบบตรวจพบว่าหัวใจของวิถีสวรรค์ของทวีปคิวชูนั้นไม่มั่นคง ซึ่งอาจจะส่งผลต่อค่าโชคในดินแดนคิวชูระยะยาวก็เป็นได้ หากว่าค่าโชคลดลง คิวชูก็จะเกิดความวุ่นวาย ผู้คนจะประสบภัยพิบัติ และเมื่อเวลาผ่านไปพลังแห่งความตายก็จะแผ่ซ่านไปทั่วทวีปคิวชู และระบบขอให้ host ฟื้นฟูขวัญกำลังใจของวิถีสวรรค์ดินแดนคิวชูโดยเร็วที่สุด โดยจำกัดเวลาไว้ 10 นาที และร่างโคลนจะได้รับรางวัลเป็นทักษะเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง
ปรากฏว่าค่าสถานะของวิถีสวรรค์มีผลกระทบอย่างมากต่อค่าโชคของทวีปคิวชูอย่างนั้นเหรอ เมื่อเทียบกับความเย่อหยิ่งความมั่นใจในครั้งแรกที่เราได้พบกัน ตอนนี้เขาก็เปรียบเสมือนกับหมาใกล้ตายไปซะแล้ว เอาละไปหาพวกนั้นกันเถอะ นี่นายท่านต้องการไปที่วัดแล้วอย่างนั้นเหรอ เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวข้าจะส่งท่านไปที่นั่นเองในตอนนี้ ไม่ต้อง วัดทุกแห่งมีการเชื่อมต่อเชิงพื้นที่กับทวีปที่พวกเขาอยู่และคิวชูก็ไม่มีข้อยกเว้น อาณาเขตอยู่ยงคงกระพันสามารถขยายไปถึงที่นั่นได้ การที่ไม่คำนึงถึงบัญชาของพระเจ้านั้นถือว่าเป็นโทษที่ร้ายแรง ข้าจะไปยังทวีปคิวชูอย่างแน่นอน เพื่อที่จะให้มันได้รับผิดชอบกับการกระทำที่มันได้ทำไว้ เอ๊ะ อะไรกัน นี่มันคืออะไร ไอ้สารเลว แกกล้าดียังไงถึงมาซุ่มโจมตี สองคนนี้ใช่คนที่ทำให้เจ้ากระวนกระวายใจหรือเปล่า น่าเหลือเชื่อ นี่ท่านทำมันได้อย่างไรกัน แกคงจะเป็นเจ้าแห่งคิวชูสินะ ถึงมีความแข็งแกร่งเช่นนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่วิถีสวรรค์จะยอมจำนนแก่เจ้า แต่ว่าวันนี้เจ้าจะต้องตาย เอ๊ะ นี่มันเป็นไปได้อย่างไรกัน ดูเหมือนว่าพลังของข้าจะหายไปในทันที และข้าไม่สามารถใช้มันได้อีก เป็นเจ้าสินะไอ้สารเลวที่ใช้พลังคุกคามคนของข้า ข้าควรจะจัดการเจ้าดีไหม ไปขอโทษเขาซะ เจ้าคือใครกันแน่ เจ้าตอบไม่ตรงคำถาม ข้าจะให้โอกาสเจ้าได้พูดขอโทษอีกครั้ง ฉันและตู่ลี่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ และพวกเราก็ได้สนับสนุนกันมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นเขาที่ดูท่าทางเป็นเช่นนี้มาก่อนเลย ข้าขอโทษ ข้าไม่ควรทำให้เจ้ากลัวตั้งแต่ทีแรกเลย ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย เอาละต่อไปเจ้ายังคงกลัวอยู่ไหมล่ะ ไม่คิดเลยว่าทูตสวรรค์ผู้สง่างามจะถูกทุบตีจนไม่สามารถตอบโต้ได้ มันก็เหมือนกับเด็กน้อยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ตอนนี้ขวัญกำลังใจของวิถีสวรรค์ได้เพิ่มขึ้น 50%
ข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้วได้โปรดอย่าทำข้าอีกเลย อันที่จริงแล้วการกระทำของข้าเช่นนี้ มีพระเจ้าเป็นคนขอให้ข้าได้ทำ เอาแล้วไง ถ้าเรื่องการทำร้ายผู้สงสารของพระเจ้าไปถึงหูของพระเจ้าแล้วก็
ขวัญกำลังใจของวิถีสวรรค์ลดลง 50%
ไอ้เวรนี่มันกลัวอะไรนักหนาวะ นี่เจ้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อพระเจ้าหรือไม่ ไม่ไม่ข้าจะไม่รายงานเรื่องนี้เด็ดขาด ช่วยกรุณาไว้ชีวิตข้าด้วย ตู่ลี่ไม่ใช่ว่าฉันไม่ต้องการจะช่วยนะ แต่ทว่าความแข็งแกร่งที่แตกต่างนั้นมันห่างชั้นกันเกินไป ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน และขอบเขตพลังของเขาอยู่เหนือกว่าอาณาจักรเทพของพวกเราอย่างแน่นอน และตอนนี้ในใจของฉันนั้นก็ไม่มีความคิดที่จะต่อสู้กับเขา มีแต่ความคิดที่ว่าจะหนีไปจากที่นี่อย่างไรดี แล้วเจ้าล่ะจะนำเรื่องนี้ไปพูดไหม ไม่ ฉันขอสาบานเลยว่าฉันจะไม่มีวันทำเช่นนั้น เอาละหวังว่าพวกเจ้าจะคิดได้นะ โอ้ นี่นายท่านช่างแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ข้าไม่เคยเห็นใครในชีวิตมาก่อนที่สามารถแข็งแกร่งขนาดนี้ และข้าขอยกย่องให้ท่านเป็นพระเจ้าในใจของข้าเลย นี่มันก็เป็นเพียงแค่การออกกำลังกายของข้าก็เท่านั้น
ขวัญกำลังใจของวิถีสวรรค์แห่งทวีปคิวชูได้รับการฟื้นฟูแล้ว ท่านจะได้รับรางวัลเป็นทักษะเวทมนต์แบบสุ่มหนึ่งครั้ง ซึ่งสามารถใช้สุ่มตอนไหนก็ได้
นายท่านฉางอานของข้ามาอยู่ที่นี่แล้ว มาดูกันสิว่าพวกเจ้าทั้งสองใครมันจะกล้ารังแกข้าอีก ว่าแต่ท่านจะจัดการกับบัตรการเข้าแข่งสนามดวงดาวนี้อย่างไรหรอ ไม่เอาอะข้าไม่สนใจ นี่ท่านคงจะไม่รู้สินะ ว่ารางวัลสำหรับ3อันดับแรกในการแข่งขันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว และข้าก็คิดว่าท่านต้องการมันอย่างแน่นอน หือ มีสาวๆด้วยหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่แล้ว การแข่งขันในครั้งนี้มันมีรางวัลที่น่าสนใจทั้งหมดอยู่3รางวัล และรางวัลที่1ก็ถูกเก็บเป็นความลับ และยังไม่มีใครเคยได้ที่1จึงไม่มีใครสามารถรู้เลยว่ารางวัลที่1นั้นคืออะไร ส่วนรางวัลที่2จะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นเทพ และรางวัลที่3นั้นจะสามารถอัปเกรดทวีปที่พวกเราอยู่เป็นระดับที่1ได้ พูดถึงเรื่องนั้นแล้ว ในแผ่นดินใหญ่ของพวกเรานั้นมันถูกจำกัดขอบเขตการฝึกฝนพลังด้วยล่ะ ดินแดนอารยชนเช่นของพวกเรานั้นมันจะสามารถฝึกฝนไปถึงได้แค่ระดับจักรพรรดิอมตะเท่านั้น ส่วนดินแดนที่อุดมสมบูรณ์กว่าดินแดนพวกเรา พวกเขานั้นจะสามารถฝึกไปถึงอาณาจักรของเทพได้เลยล่ะ อะไรกัน เรื่องนี้มันเป็นข้อมูลที่ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แล้วยังไงต่อ ยิ่งกว่านั้นนะ เมื่อระดับของทวีปได้เพิ่มขึ้น รัศมีของวิถีแห่งสวรรค์ก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น นั่นก็คือ ตัวข้าจะแข็งแกร่งขึ้น และทวีปก็จะมีเสถียรภาพมากขึ้น และก็รวมไปถึงพลังทางจิตวิญญาณด้วยเช่นกัน พูดง่ายๆอีกอย่างก็คือ ถ้ายิ่งระดับของทวีปสูงมากเท่าไหร่ ระดับของวิถีสวรรค์ก็จะแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้นสินะ ใช่แล้วถูกต้องเลย นี่มันคงจะเป็นเหตุผลที่เจ้าอยู่มาหลายร้อยล้านปีแล้วยังคงอ่อนแออยู่สินะ ขนาดผู้ส่งสารตกต่อยสองคนนั้นยังสามารถทำให้เจ้าหวาดกลัวได้ วิถีของสวรรค์นั้นถูกแบ่งออกเป็นระดับต่างๆ และตัวตนของข้านั้นก็ยังไม่โตเต็มที่ แล้วยังมีช่องว่างให้ข้าได้ต้องปรับปรุงอีกมากมาย แล้วเจ้าอยู่ระดับไหนล่ะ วิถีแห่งสวรรค์นั้นถูกแบ่งออกเป็นวิถีแห่งปัญญา วิถีแห่งวิญญาณ วิถีแห่งธรรม และวิถีแห่งระเบียบ ตามลำดับแล้วตัวข้านั้นคือวิถีแห่งปัญญาที่เพิ่งจะเริ่มเข้าใจกฎของสวรรค์ ใช่จริงด้วยเป็นตามที่ข้าเดาไว้เลย ว่าวิถีแห่งปัญญานั้นคือวิถีที่อ่อนแอที่สุด ตอนนี้ข้าได้เข้าใจแล้วว่ารางวัลที่ 3 ของการแข่งขันนั้นมีความสำคัญมากต่อวิถีแห่งสวรรค์ และรางวัลที่ 2 ก็คือการได้เป็นพระเจ้า ส่วนร่างโคลนของเราก็ไม่ได้รับการเลื่อนระดับมาเป็นเวลานานแล้ว และเป็นไปได้ยากมากที่ร่างโคลนจะไปถึงระดับพระเจ้าได้ แต่ว่ารางวัลของที่สองมันจะสามารถทำให้ร่างโคลนของเราไปถึงระดับพระเจ้าได้ ดูเหมือนว่าเราจะต้องพาเขาไปฝึกซะบ้างแล้ว จะให้เขาอยู่เพียงระดับวิถีแห่งปัญญาได้อย่างไรกัน ดูเหมือนว่าการแข่งขันนี้จะพลาดไม่ได้แล้ว ผู้ที่ไม่รู้ตัวว่าตนเองนั้นกำลังจะถูกฝึก